ให้มาตรวจสอบที่ดีเอาละ ด้วยฐานฉลามจะมาช่วยตอนนี้แหละ เอาละ จะเริ่มกันเลยดีกว่าเงี้ยว เอาละมันมี skill วิ่งเราก็ต้องกดใช้ นี่ใช้ตรงนี้วิ่งไปเลยเย้ยเฮ้ยไอ้ Slender Slender คุณผู้หญิงคนนี้เป็นตัวดีนะครับช่วยผมด้วย เอาละซูมเข้าไปตรงนี้เอาละเอ้ยแกมายังไงนี่ฉันไม่ช่วยแกหรอกเฮ้ย เอาละ เฮ้ยใครฆ่า Slender Man เออเอาละพวกนายพวกเรารอดแล้วใช่ไหมพวกเราเป็นหน่วยทหารใช่ฉันเป็นหน่วยทหารผู้กองเลยนะ เอาละพวกเราไปกันไปกันไปกันเดี๋ยวฉันจะปกครองพวกนายเองตามมาโอเคโอเคฉันจะตามนายโอเคขอบคุณฉันจะตามฉันจะตามอ่ะตามก็ตาม ลูกกระจอกฉันต้องจำลูกกระจอกนะ อะอะไรเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นสไนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็มีเหรอเพื่อนเอางี้ก็มีเหรอเนี่ยเพื่อนเพื่อนได้ทำได้ยังไงเนี่ยเอ้ย เราก็มีเนี่ยปืนอ่ะเนี่ยโอ้พวกนายพวกเราเป็นทีมเดียวกันที่เยี่ยมยอดมากไอ้นี่มันมาจากไหนพวกเรายิงมันเลยเออเยี่ยม เอาละ เพื่อนเราต้องรู้ให้ได้ว่ามันอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้เจสันแกมายังไงเออตายไปซะ เอาล่ะตัวนี้เป็นตัวดีนะครับนี่อันนี้มันไม่ใช่ตัวร้ายแบบที่ว่านะครับ เอาล่ะ ของนี้มันมีอะไรหรอเพื่อน ว้า มันมันมี เอาล่ะจะต้องยิงมันย่ายิงมันสำเร็จโอเคฆ่ามันได้สำเร็จแล้ว เราตรงไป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  ไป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 นี่มันนี่คือรางรถไฟนะเพื่อนไหนนะมันอะไรกันเนี่ยเอาล่ะ เดี๋ยวไอ้เจ้าเจสันมันจะตามมานะเพื่อน เอาละโอเคนั่นเนี่ยไอ้เจสันพูดไม่ทันขาดคำมันต้องมาแล้วโอ้ เอาล่ะนี่คือ obby นะครับเอาล่ะ ขึ้นมาตาม step ได้เลยเอาล่ะว้าย เย้ยหัวร้อนจังเลยเนี่ยเพื่อนนายนายมันว่าไหมมันหัวร้อนแบบเดียวกันเลยอ่ะ ใช่ฉันก็ว่ามันหัวร้อนว้าย เออมันหัวร้อนได้ไงเดีย เย้ยเย้ยเออขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นจ้าเอาใจ กากิ ไม่ไม่นะไม่นะไม่นะเอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมปั๊บ ตกแล้วไม่ช่วยอะไรเลย ออกแล้วมา เอาก็เอา มาไหม เรากลับคนเดียวก็ได้ โอ้โห ถอยหลังกลับรอเพื่อนไม่ได้เราต้องรอเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องรอเพื่อนงั้นเลื่อนในกลับคนเดียวนะในเก่งอยู่อะไปแล้วไปแล้วกลับแล้วอ่า ชีวิตช่างแย่จังเลย ชีวิตฉันแย่ม เอาล่ะเอาสวัสดีเพื่อนนี่สนายนาย อะไรตอนนี้จะเป็น โอเคเยี่ยมไอ้ตัวนี้ไม่มีประตูปิดนะมันคือน่ากลัวมาก เฮ้ยใครอะอ๋อนี่เพื่อนนะสวัสดีเพื่อน นายฆ่าใครไปแล้วอะเอ้ยนั่นตัวอะไรอะเฮ้ยมันตัวอะไรเออไม่มีอะไรมั้ง snipe ก็ snipe โอ้โห snipe อย่างเทพ snipe เอส วี ดี เลยงั้นเลย snipe เลงไกลไกล เอาดับพวกนาย อุ้ยยิงไปนัดนึงเผลอยิงเผลอยิงอ่าอะไรนะอะไรอยู่ข้างหน้าเฮ้ยใครใครใครไม่น่าเนาะเอ้าไอ้ไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่า เอาล่ะพวกนาย ทำไงต่อไม่มีคำว่าเอาละแล้วฉันเบื่อคำว่าเอาละ เฮ้ยมันมาแกไหนแกได้นี่เลยนี่เนี่ยตายไปซะเฮ้ย เฮ้ยไอไอผีมนต์ดำไอผีมนต์ดำยายาโอเคเยี่ยมเลยนะถ้าแกถ้าแกไม่อยู่บนโลกนี้มันจะชีวิตดีมากเลยอืมจบสักที เฮ้ย แหม ซุดน้ำสักครั้งเอาละแล้วก็แล้วก็ต่อกันเลยต่อกันเลยก็ไม่มี ซุดน้ำต่อเอาสวัสดีเพื่อนเอาล่ะพวกเราเป็นหน่วย snipe ใช่ไหมเออเออเออเผลอยิงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยิงอีกแล้ว ไม่น่าเลย ไม่เห็นไม่น่ายิงเดี๋ยวเราเดี๋ยวฉันจะไปเก็บกระสุนใหม่ก่อนนะคือประมาณว่าอันชักกระสุนชักกระสุนแป๊บเพื่อ oh no ปิดทำไม no เอาล่ะเพื่อนฉันจะไม่สามารถไปเอากระสุนได้แล้วยกเว้นแต่ฉันจะตายเอาล่ะฉันต้อง reset ใช่ไหม เพราะตามตรงเลย อันนี้คือจะเป็นลิฟต์ขึ้นนะครับไม่สำคัญกดคลิกไปเลย นี่แกต้องปิด เอาในในเปิดได้ยังไงเพื่อน เฮ้ย ดีนี่นาอ๋อนี่นะครับจะเป็น ammo อะไร ฉันเป็นชักกระสุน ammo ได้แล้วอันนี้ก็เต็มโอเคเรียบร้อยฉันมาชักกระสุน ammo ได้แล้ว thank you เพื่อนที่นายเปิดให้เรา เปิดเออเปิดทางนะ เปิดทางให้เราคุณผู้หญิงเฮ้ย นายไม่ฆ่าเราใช่ไหมเออเธอไม่ฆ่าเราหรอก เธอเป็นคนดีม เธอเป็นคนดีม เธอเป็นคนดีมใช่แล้วฉันก็ยิงเธอ นี่เนี่ยยิงไปแล้วผมยิงเธอแล้ว เอาเว้ย มันมาตายอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้ฆาตกรเออ มายังไงเนี่ย เอออืมมายังไงมายังไงเฮ้ยมายังไงแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันในด่าน Survival the Killer นะครับใช่ผมบอกไปตั้งแต่คลิปแรกแล้ว Survival the Killer ใช่ปะหรืองงงงเหมือนกัน ไม่นะเพื่อนไม่นะเพื่อนไม่เราต้องเปิดโอ้โหไอโซนิกไอโซนิกมันตาย โอ้โหด่านนี้มันคือด่าน Survival the Killer นะครับ เฮ้ยเหมือนมีโค้ดนะครับแปดสี่สี่สองห้า อาจจะไปใช้กันได้เลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจนะเพื่อนฉันจะรอนาย ด่านอย่างมันเลยอะไรนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ หน่วยทหารฉลามก็ต้องมาช่วยกันเอ้ย ทำไมมันชอบมาตายกันตรงนี้นี่วะ จึ๊บเอาละกระสุนกระสุนเฮ้ยหุ่นยนต์มาจากไหน เฮ้ยหุ่นยนต์มาทำไรอะเฮ้ยดิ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 เอ้ยตายสักทีเถอะ เนี่ย sniper sniper ฉันไม่จำเป็นจะต้องกินน้ำเลยนะ เอาล่ะอร่อยดีเฉยๆนะ เว้ยตัวนี้นี่มันมายังไงเนี่ยนี่มันมายังไงอ้อมันมันเละ โอ้เละเป็นโกโก้เลย เฮ้ยไอ้นี่ก็เละเป็นเป็นพันเลย เอ้ยปืนอยากฆ่าเพื่อนฉันอยากฆ่าเพื่อนฉันโน่ กินน้ำดื่มชูกำลังดีกว่า โอเคพลังเพิ่มขึ้นมาแบบเหลือล้นเลยเอาหวัดดี เอาล่ะพวกนายรู้สึกว่าเพื่อนเราจะตายไปคนดึงนะฉันว่า อย่าไปเปิดอ่าฉันเปิดเพื่อความ เอาล่ะพวกเราจะเปิดดีไหมอ่ะ เอาล่ะถ้าเปิดบอมีหยางบอมีหยางเพื่อนไม่มีหยางไม่มีหยางเลย พวกเรามากองรวมกันทำไมตรงนี้ฮะ มันแปลกๆฮะเฮ้ยนูบนายตายได้ยังไงอ่ะ นายห้ามเปิดประตูนี้เด็ดขาดเอาแต่ฉันเปิดไปแล้ว เฮ้ยนายอย่าแกล้งกันสิ รู้ไหมอย่าเพื่อนก็ตายหรอกไอ้ภูมิ ภูมิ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  โอ้โหไม่ใช่เวลาพูดแล้วฮะมันโอ้โหพวกเรากองรวมถ้าใครอยากมาเล่นด่านนี้ก็มาเล่นได้นะครับ ใช่แล้วล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bananaanddino ด้วยบาย